นะอ่ะเป็นไงบ้างตอนนี้
ครับผม
สภาพจิตใจเรา
ดีครับผม
เออ ลืมชื่อพี่เปิด
<laughs> ครับผมก็ happy ดีครับผมตอนนี้ผมก็ทำงานแล้วก็ ทำบ้านเด็กด้วยครับสนุกดีครับ YBL สนุกมากๆแล้วก็ดูแลตัวเองไปเรื่อยครับ
เออ
ครับผม
หัวใจเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ครับ หัวใจก็ดีครับผม
นะ
เฮ้ย
คือแบบว่ามันโอเคแล้วอะไรอย่าง
โอเคครับโอเคครับ
เออ
ตอนนี้โอเคเรียบร้อยหมดแล้ว
แม่ไม่ก็ถามตรงชีวิตโสดมันเป็นยังไงบ้างนะวันนี้ของเรา
ชีวิตโสดก็ อย่างว่าไม่ได้โสดมานานเนาะก็รู้สึกว่าแรกๆก็
อืมอ่า
วิวนิดนึงครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมโอเคผมโฟกัสกับเรื่องงานแล้วก็ ผมได้มาทำบาสเด็กของ YBL ไงครับก็เลยมีเวลาที่แบบไปโฟกัสกับอย่างอื่นแล้วก็รู้สึกว่าโอเคผมสนุกแต่ตอนนี้ผมโอเคทุกอย่างแล้วครับ
อืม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 มันจัดการยากไหมครับเพราะว่าด้วยความที่เราก็รู้ว่ากระทิงไม่ได้โสดมานานพอมาโสดปุ๊บมัน
ครับ อืม
มันงงๆนะ
งงมันก็ไม่งงอะครับคือเราก็ ผมว่าเหมือน อายุทิ้งตอนนี้เหมือนแบบว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าเราโอเคเราโสดนะครับก็ มันคนละ feel แล้วกันพี่กับแบบเมื่อก่อนที่แบบว่าตอนเด็กๆเราโสดมันอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้มันโสดก็อีกแบบหนึ่งผมรู้สึกว่า ก็ happy ทุก moment ที่ผมเกิดขึ้นนะครับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราใช้เวลาในการแบบฟื้นฟูตัวเองนาน
ครับ
อยู่ใจ
ไหม
อืม <laughs> ก็สักพักหนึ่งนะครับ
เหมือนช่วงที่ผ่านมาคืออาจจะไม่ค่อยได้แบบว่าอยากสื่อสารเรื่องนี้มากนักเป็นเพราะว่าเราอยู่สภาพจิตใจ
อ่าอ่าใช่ครับก็ไม่นะครับที่จริงเอาจริงๆคือจริงอ่ะเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วพี่แล้วก็ถ้าผม happy ตอบเท่าไหนผมก็ตอบนะครับแต่ว่าแบบบางเรื่องผมก็รู้สึกว่า ผมไม่ค่อยอยากบอกออกสื่อเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าทีมไม่อยากเล่าให้คนอื่นนะพี่ผมก็มีคนที่ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่าให้ฟังอย่างเพื่อนใกล้ตัวคนใกล้ๆตัวผมก็เล่าให้ตลอดอะแต่ว่าแบบ มันเขินอะเวลาผมมาเล่าเรื่องอะไรพวกนี้ข้างนอกไงครับมันก็เป็นความสบายใจตัวเองด้วยไงครับ
พอมันอยู่ในสถานะโสดแล้ว
อืม
ก็วางแผนยังไงกับชีวิตตัวเองต่อไปยังไง
ตอนนี้อะครับตอนนี้ก็คือเรื่อยๆเลยพี่ตอนนี้ผมก็ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็โฟกัสกับเรื่องทีมบาสครับทีมบาสเด็กแล้วก็เป็น เรื่องงานมากกว่าครับตอนนี้ใช่ครับตอนนี้
ค่ะ ความกระทิงอ่ะคนก็จะมองว่าฮอตหล่อ
เราพี่ถามก่อนเราโสดมาระยะเวลาเท่าไหร่กับที
อืมผมจำไม่ได้
ช่วงที่เป็นข่าวอะค่ะ
ใช่ครับน่าจะช่วงนั้นแต่ผมอะคือผมไม่เป็นคนไม่ได้นับอะไรเรื่องพวกนี้เลย
อ่ะเข้าใจเพราะว่ามันข่าวมันออกประมาณต้นปีแล้วก็มามีอีกทีประมาณปลายมีนาต้นเมษา
ครับ
อืม
ก็ประมาณนั้นเลยพี่ประมาณนั้นนะครับ
อืมพี่ก็ว่า move on ได้มาสำหรับกระทิง
ก็ move on ได้ไหมเหรอ move on ได้ไหมก็ move on นะครับผมก็คือผมว่าจริงๆอ่ะเรามันก็คือ ปกติเราก็แบบเขาเรียกว่าไงมัน move on ไหม ก็ เหมือนเราตกลงกันมาแล้วว่าแบบประมาณนี้โอเคแล้วก็แยกย้ายกันอย่างเงี้ยครับแค่นั้นเองครับ
เหมือนคุยกันมาแล้วมาคุยกันว่าอะไรยังไง
ใช่ครับใช่ครับแต่ถามว่ายังหวังดีกันก็หวังดีกันตลอดนะครับผม
ก็ยังคุยกัน
ก็อนาคตน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ครับ
ที่เห็น
คือผมก็ไม่เคยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าครับ
อ๋อแล้วเห็นที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ไหม
อืม
หลังจากที่แบบ ลดสถานะกันแล้ว
เอาเห็นครับ
ได้
เอ้ยไม่ได้ดู แต่เห็นรูปเห็นรูป
เขาบอกว่าเขาเสียใจถ้าแบบรักเขาต่อไปอยากให้คนที่เข้ามาซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมครับ
กระทิงรู้สึกยังไงคำนี้
ก็ผมก็หวังดีกับเขานะครับก็คือถ้า ผมสำหรับผมอ่ะคือผมกับเขาไม่ได้แบบเราไม่ได้เกลียดชังกันนะครับคือเราจบกันด้วยดีแล้วก็โอเคผมก็ยังหวังว่าให้เขามีความสุขในแบบของเขาอยู่แต่ว่าโอเคเราไม่ได้ร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันแล้วแค่นั้นเองครับเพราะผมไม่ได้มีอะไรเกลียดชังกันครับ จบกันด้วยดีครับ
เออแต่กระทิงรู้สึกไงพอเราโสดหลายคนก็จะรู้สึกแบบว่ากระทิงโสดสักทีเพราะว่าหลายคนติดภาพตั้งแต่เราเข้าวงการมาเราเออ
<laughs> ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่พอวันเนี้ย
ก็
ที่ถามตรงคือมันเนื้อหอมมากขึ้นไหม
เนื้อหอมมากขึ้นไหม <laughs> ก็ไม่นะพี่ก็ไม่ผมว่ามันก็ปกติอ่ะคือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนไงแบบว่าตอนที่โสดแบบเด็กๆใช่ไหมเราก็จะพยายามตามหาอย่างอื่นอยู่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอรอบเนี้ยทิ้งรู้สึกว่าโอเคผมอยากโฟกัสกับงานด้านอาชีพนักแสดงแค่นั้นนะครับ
เมื่อก่อนมันเป็นยังไงก่อน อืมแต่พอมาโสดอย่างเมื่อกี้ที่พี่ถามไปมันมีคนเข้ามา อยากทำความรู้จักกับเราเยอะไหมอะ
ก็มีคนว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
ไม่มีใครแบบมาขายขนมจีบ
ไม่มีใคร
ฮะ
เรา
ขายขนมจีบเหรอเฮ้ยมันยังครับ
แบบทักมาคุยอะไร
DM อะไรอย่างเงี้ย
DM มาไหมไม่มี คือผมอะช่วงนี้คือผมเป็นคนไม่ค่อยตอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะครับก็จะมีแบบ คุยแต่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสครับแล้วก็ผมอะมีเป็นโค้ชบาสเด็กก็ช่วงนี้ก็เลยแบบ
โฟกัสเด็ก
อ่าใช่
อ่ะแล้วมุมมองความรักของเราเป็นยังไง
แล้ววันนี้ในความที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ก็ผมว่าความรักของผมก็ยังตาม feel ครับก็คือถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกคลิกก็โอเคครับถ้าแบบว่า มันอยู่ที่ feel มากกว่าพี่ผมไม่มีท้ายตายตัวผมไม่ได้มีแบบว่าวาดหวังไว้ประมาณไหนครับก็คือตาม feel ถ้าเข้ากันได้ก็โอเค
เราไม่ได้เข็ดเรื่องความรักใช่ไหมเพราะด้วยความที่กับ อดีตคนรักเราคบกันมานานมาก
อืมครับก็ไม่ได้เข็ดนะครับผมว่า ที่ผ่านมามันก็คือมันก็ happy อะพี่มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับในชีวิตผมมันแค่เป็นเรื่องในแบบที่ผมต้องผ่านไปให้ได้แล้วก็เรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นถามว่าดีไหมที่ผ่านมามันก็ดีมากๆครับ
อืมไม่งั้นพี่ถามถ้าเราจะมีรักครั้งใหม่ มันจะต้องเป็นยังไงสำหรับเราที่เรามองไว้ให้เรา
<laughs> อันนี้ตาม feel เลยพี่รักครั้งใหม่ก็คือถ้ามันมามันก็มาครับผมว่าบอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าทิงเป็นคนแบบว่าเรื่องความรักมันเป็น เรียกว่า feel เป็นเรื่องแบบเคมีกันมากกว่าไงครับแบบ ผมจะไปคาดหวังว่าแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมไม่เคยครับก็คือแบบเหมือนเราทำความรู้จักกันโอเคถ้าผมชอบเขาแล้วก็เรารู้สึกว่าดีต่อกันก็ ลองศึกษากันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมันจะมายังไงในเมื่อเราไม่ออกจากสนามบาสเลยลูก
ก็
ไม่ไปผับไม่ไปไหนไม่ไปกลางคืนหนูจะไปยังไง
ก็มีเดี๋ยวนี้ผมก็ไปเที่ยวบ้างครับแต่ว่า เออเนาะช่วงนี้ผมก็อยู่สนามบาสบ่อยแล้วก็มีแข่งบาสเวิร์กพอยต์ด้วย
ไม่มีดีลผ่านเพื่อนหรอมะ
ดิวผ่านเพื่อน
ไม่เพื่อนเราแบบว่า
เพื่อนแนะน
แนะนำมา
เพื่อนแนะนำเหรอ
ำ
ไม่มีเพื่อนแนะนำไม่มีตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้ยังครับ
ถ้าเขาเข้ามาจีบเราเราทำตัวถูกไหมเพราะว่าเราไม่ได้โสดมานาน
เออเนาะผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าผมจะทำตัวถูกไหม
เออ
ก็ต้องลองดูครับก็ต้องลองดูแต่ผมแบบผมก็เปิดโอเคครับไม่ได้แบบว่าปิดกั้นตัวเองหรือว่าไงแต่ก็ตาม feel อาจจะเขินบ้างอะไรบ้างแล้วแต่
เออในแก๊งเราโสดกันเยอะมั้ยไอ้ที่เล่นบาสด้วยกันเนี่ย
โอ้ เยอะครับครึ่งหนึ่งแล้วกันครับ
โอ้โห
มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนโสด
มีเพื่อนโสดเยอะครับ ก็เลยแบบโอเคเรามีกีฬาเล่นกันมีคนแบบที่แบบโสดๆเหมือนกันก็โอเคมาเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
เออ อย่างนี้ก็คือเอาแรงเอาความ ทุ่มเทไปอยู่กับลูกบาสอย่างเดียว
ช่วงนี้ใช่ ช่วงนี้ใช่เลยครับเพราะว่าทีมีแข่งบาสตัวเองด้วยแล้วก็ของเด็กด้วยไงครับก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ช่วงนี้ผมอยู่กับบาสบ่อยมากแต่ถามว่ามีความสุขไหมผม happy นะเพราะว่าแบบปกติทิงจะเป็นคนที่โอเคถ่ายละครตลอดใช่ไหมพี่แบบเหมือนเราเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเราต้องไปอีกที่หนึ่งอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งไปเรื่อยๆแต่ว่ารอบนี้ทิงรู้สึกว่าโอเคเราแบบ
อืม
เอ้ย feel ใหม่ตัวเองเหมือนกันที่แบบเอ้ยเรามาเป็นโค้ชเด็กด้วยนะแล้วก็แบบผมได้แข่งบาสในทีวีด้วยไงก็ดีใจมากๆแข่งบาสในทีวีแปลก
อืม
มีรายการ
รายการโอเค
อย่างพอเราเป็นนักแสดงอิสระแล้วมันจัดแจงชีวิตเรายังไงบ้างให้มันรู้สึกแบบว่าไม่ว่างรู้สึกว่ามีความสุขไปในทุก part
ก็ผมว่ารู้สึกว่าพอผมเป็นอิสระแล้วก็ อีก feel หนึ่งครับพี่มันแบบว่าเมื่อก่อนอ่ะพอผมรู้สึกว่าผมจะทำงานกับคนที่เราเจอกันบ่อยๆใช่ไหมแบบว่าวนๆมาเจอกันตลอดแต่ว่ารอบเนี้ย เหมือนทิ้งต้องออกมาข้างนอกนะต้องไป cast นะต้องอะไรเงี้ยแต่ถามว่า feel ดีไหมมันดีนะพี่เพราะว่าทิ้งตอนแรกอ่ะเด็กๆตอนที่เข้ามาใหม่ๆทิ้งก็ไล่ cast งี้เหมือนกันครับก็เหมือนเรากลับมา feel ตัวเองอีกครั้งหนึ่งที่แบบเฮ้ยเราต้องวิ่งเข้าหาวิ่งไป cast นะอะไรเงี้ยถามว่าสนุกไหมผมก็สนุกกับทุกช่วงชีวิตมากเลยครับ
เราจะได้เห็นอะไรที่มันน่าสนใจหลังจากนี้ไหมเจอหรือยัง
อืม ใน part ของงานแสดง
มีครับมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งพูดได้นะพี่โอเค
พูดอยู่แล้วลูก
พูดได้ยัง
พูดอยู่แล้ว
<laughs> ขอเช็คก่อน
เออ
โอเคครับ
เออ
ครับผมก็มีเรื่องหนังผีนะครับลิลดาครับผมเล่นกับพี่โยชิครับ เอ้ยเล่นกับโยชิรุ่นเดียวกันครับ
เออ
รอดูเลยแล้ว
ท้าทายเนาะมาท้าทาย
ท้าทายครับผมยังไม่เคยออกมาข้างนอกแบบเพิ่งออกมาข้างนอกจากปกติไงครับก็แล้วก็มีไป cast ไปเรื่อยครับแต่ได้ยังไม่ได้ไม่รู้ก็เลยยังไม่กล้าบอกไงครับ
เหรอ
ครับแต่มีเรื่องนี้
อ่ะแล้วพอมันไม่ได้มันมี feel ยังไงบ้างนะวันนี้ที่เราเป็นกระทิงแล้วอะ
ก็เป็นกระทิงโลก
ผมว่าสำหรับผมอะ มันผมไม่ได้คิดนะว่าผมแบบเป็นใครเป็นอะไรยังไงครับผมก็คิดว่าโอเคทิงเป็นนักแสดงแล้วก็การที่ผมไป cast เนี่ยคือมันเหมือนแบบ ฝึกตัวเองเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกอะทิงจะอยู่เหมือนแบบ feel comfort zone ตัวเองนิดนึงที่แบบว่าโอเคผมรู้จักคน ที่ทำงานกันบ่อยๆเวียนเจอกันบ่อยๆครับแต่ว่าอันเนี้ยเราต้องไปเจอคนใหม่แล้วเราต้องแบบเต็มร้อยตลอดเวลาตอนแรกๆอะทิงแบบไป
ในวงการละ
cast ก็ยังแบบกึกกึกกักกักเหมือนเขินอยู่อย่างเงี้ยครับพอแบบเราก็เรียนรู้จากความผิดพลาดตัวเองเนาะวนไปเรื่อยๆว่าเออโอเค รอบเนี้ยเรา โอเคนะเรา ต้องตั้งใจมากกว่าเดิมใส่100%เลยไป cast เรื่องใหม่อย่างเงี้ยสนุกมากครับ
ไม่ fail นะลูกแบบว่าเวลามัน
ไม่ fail พี่ไม่ fail ครับผมไม่ fail ครับเพราะว่าผมอะ ตอนผมเข้ามาแรกๆผมก็เป็นร้อยเรื่องเหมือนกันก่อนจะได้เรื่องหนึ่งเหมือนหวยเลยครับ
เออไม่งั้นพี่ถามจริงตอนนี้นักแสดงคืออาชีพหลักไหมหรือว่าเราจะไปจริงจังกับบาสของเราไปเลย
นะครับ ผมยัง หวังว่านักแสดงเป็นอาชีพหลักครับตอนนี้ใจผมก็คืออันดับหนึ่งก็คือนักแสดงครับแต่ว่าอาจจะแบบ การทำงานบทบาทอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่แบบว่าตัวเองเลือกได้เองตัดสินใจกันเองแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลือกที่เหมาะสมกับตัวเอง
เพราะหลายคนมองว่าเราจะไหลไปบาสเต็มที่เพราะว่าพอมันอิสระปุ๊บเราก็จะไปทุ่มเทกับบาสที่เราเคยตั้งหวังไว้
ครับ ไม่ครับ ช่วงนี้มันไม่มีอะไรทำแล้วพี่ <laughs> มันเหมือนแบบช่วงพอเราเป็นอิสระใช่ไหมพี่ทิงก็ไม่ได้มีถ่ายละครตลอดก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเราแบ่งเวลาตัวเองได้ก็เลยช่วงนี้ผมก็เลยโฟกัสกับบาสเยอะหน่อยแล้วก็ถ้าพอมีช่วงที่เรากลับมาถ่ายงานเนี่ยผมก็อาจจะต้องหยุดบาสไปเหมือนเดิมเงี้ยครับแต่ก็ยังเล่นเป็นงานอดิเรกอยู่ครับแบบเขาเรียกว่า เล่นสนุกสนุกเงี้ยพี่ทุกวัน
เล่นกับมีนเหรอ
มีน <laughs> ส่วนใหญ่ก็คู่หูก็มีมีนนะครับไปทุกสนามครับทิงกับมีน
เออแล้วทำไมเราชอบเม้นดูแบบว่าตกสาววายนะ
ไม่
ล่าสุดเราเม้นเขาก็แบบ
มันเขียนว่า-120
เออ
มีนเขียนว่า-120ทิ้งก็ถามว่ามันคือค่าอะไรแต่นะ
เออ ข้ารักเองเออ
<laughs> ทีก็ไม่คิดว่ามีนมันจะตอบว่าค่ารักเองคือทีก็จะงงว่าเออค่าอะไรแค่นั้นเองครับ
เขาหนุ่มวายไงเขาหนุ่มวายเขาเล่น
คือเขาว่าเป็น
เออ
มีนอ่ะมันเป็นว่าแบบรู้ว่าตอบยังไงอะไรยังไงอย่างเราเราก็ตกใจงงว่าเอ้ยมาทางนี้ด้วยเหรอ
ว่า
แล้วเราฮอปไหมพอได้ยินว่าข้ารักเองเราฮอปไหม
อะไร คะ
เขินไหมเราเขินไหม
เขินดิพี่ เราก็เฮ้ยมาเวไปเวค่ารักเองซะแล้วอะไรอย่างงี้
แสดงว่าการที่พี่ออกเรือไม่แต่ทีแรกพี่ว่าพี่ไปได้
<laughs>
เออ ได้ไหมเรือนี้
ไม่ได้จริง
ลุงมีนไม่ได้เหรอลูก
ยัง
คือให้ผมแบ
พายต่อไม่ได้หรอ
บชนกันในสนามบาสผมยังสนุกกว่าที่ผมไปเล่นวายกับมีน
อ้าวถ้าชนกันมันก็มี moment นะ
มิตรภาพไม่ได้เหรอลูก
ไม่ใช่พี่คือทิงกับมีนสนิทกันมากๆเลยนะคือผมมองหน้ากันใกล้ๆเนี่ยพี่เป็นมาแบบว่าสนิทกับเพื่อนแล้วพี่มองหน้ากันใกล้ๆมันฮาเลยพี่
เออ
แล้วผมไปเล่นซีรีส์วายกับมีนทั้งเรื่องเนี้ยโอ้โหท้องแข็งตายเลย
อ่ะไม่พี่ถามแล้ว
อันนี้สำหรับผมนะ
เวลาปะทะกันในสนามแล้วแฟนคลับที่เขาไปตั้งใจดู
ครับ
เออเขาจะวีดมาแบบเว้ย
ไม่นะผมว่าจริงๆอะครับคือกีฬาบาสที่เวลาเล่นอะซึ่งกีฬาบาสจริงๆมันเป็นกีฬาปะทะอยู่แล้วพี่แล้วก็มีนก็เล่นบาสมาตั้งแต่เด็กผมก็เล่นบาสมาตั้งแต่เด็กเรารู้อยู่แล้วว่ากติกาการปะทะเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติซึ่งเกมที่แบบเป็นลีกอะหนักกว่านี้อีกนะพี่แต่ว่า
อืม
เราอะรู้ว่าโอเคเราเต็มที่100%เราให้เกียรติกันในเวนี้ก็คือโอเคถ้าเราเจอกันเราใส่กัน100%เราจะไม่มาแบบปล่อยกันเล่นอย่างนี้ก็คือ ผมให้เกียรติคุณด้วยการที่ผมเล่นเต็มที่ คุณก็ต้องให้เกียรติผมในการเล่นเต็มที่ พี่น้องไม่มีจบในสนามก็ขอโทษกันเหมือนเดิม แต่มันมีกรรมการอยู่พี่ คือถ้าผมเล่นแรงเกินไป ผมก็จะฟาวล์เขาเล่นแรงเกินไปเขาก็จะฟาวล์